โรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ขอนำเสนอ รายงานผลการขับเคลื่อน โครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ตามเกณฑ์การพิจารณาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียนดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ตั้งอยู่เลขที่ 50 หมู่ที่ 4 ตำบลเปร็ง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนายจารุกิจ สิทธิยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี และนายธวัชชัย ฉายินทุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนมีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงามและน่าอยู่ มีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการเรียนรู้ โดยกำหนดมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัย และดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โรงเรียนมีสถานที่และมีแหล่งเรียนรู้สำหรับจัดกิจกรรมที่เอื้อเฟื้อต่อการส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่ส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โดยกำหนดให้รูปแบบกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ มีวินัย ซื่อสัตย์ มีจิตอาสา โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ทั้งภายในโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา โรงเรียนได้จัดทำสารสนเทศด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ และโรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้ระดับคะแนน ภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ที่ 97.39 คะแนน อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายจารุกิจ สิทธิยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี และนายธวัชชัย ฉายินทุ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม ได้แก่นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การส่งเสริมคุณธรรมด้วยกระบวนการเชิงระบบภายใต้แนวคิด เปร็งทีดี ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ มีวินัย ซื่อสัตย์ มีจิตอาสา ผ่านกระบวนการการทำงานเชิงคุณภาพภายใต้กระบวนการ PDCA โดยมุ่งหวังให้โรงเรียนมีผลผลิตด้านคุณธรรมจริยธรรม ครบทั้ง 3 มิติ คือ มิติที่ 1 ผู้บริหารและครูดี มิติที่ 2 นักเรียนดี และมิติที่ 3 โรงเรียนดี มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม และดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีความประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน โดยนายจารุกิจ สิทธิยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับเขตตรวจราชการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ส่งผลให้มีรูปแบบ เทคนิค วิธีการ ถ่ายทอดองค์ความรู้คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่หลากหลาย ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน กับครูโรงเรียนอื่น กับหน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ชัดเจน เป็นรูปธรรม ครูมีความประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประเภทครู ระดับดีมากและดี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จำนวน 6 คน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ นักเรียนดำเนินโครงการ 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ได้แก่ มีวินัย ซื่อสัตย์ มีจิตอาสา เช่น ชั้นม.1/1 ชวนเพื่อนคิด บัดดี้ชวนทำ ชั้นม.1/2 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี ชั้น 2/1 ขบวนการก่อการดี สร้างเด็กดีมีความซื่อสัตย์ไปกับ 2/1 ชั้นม. 2/2 2/2 มีวินัยใส่ใจการส่งงาน ชั้นม. 3/1 เปย์ความรู้กับผู้มีจิตอาสา ชั้นม. 3/2 ของหายได้คืน ชั้นม.4 ขบวนการก่อการดี ของของใครใครก็รัก ชั้นม.5/1 สายน้ำไม่คอยท่ากาลเวลาไม่คอยใคร ชั้นม.5/2 ห้องความสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ชั้นม.6/1 ร่วมด้วยช่วยกัน ชั้นม.6/2 ส่งงานครบแล้วหรือยัง นักเรียนมีการสรุปองค์ความรู้จากการทำโครงงานคุณธรรม และสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรมเพื่อขยายผลภายในโรงเรียน นักเรียนมีการประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่โรงเรียนกำหนด นักเรียนในแต่ละห้องเรียนมีการรายงานผลการดำเนินโครงงานคุณธรรมกับครูที่ปรึกษา และมีการขยายผลต่อไปในการแข่งขันประกวดโครงงานคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ได้แก่ รางวัลเหรียญทองแดง ประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 โรงเรียนเปร็งวิสุทธาธิบดี ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อยกระดับคุณธรรม จริยธรรม ต่อยอดให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ให้มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อสร้างนักเรียนที่ดีให้บ้านเมือง สร้างครูที่ดีให้ห้องเรียน สร้างผู้บริหารที่ดีให้โรงเรียน และสร้างโรงเรียนที่ดีให้ชุมชน